สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจ ครูยุ้ยนะคะครูยุ้ยที่ปรึกษาด้านเลขศาสตร์สำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะ ใครที่อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพจในการทำภาพนะคะ ในการอัด วิดีโอนะคะ ก็สอบถามกันมาได้นะคะครูยุ้ยเป็นผู้ช่วยด้านการวิเคราะห์นะคะ ว่าเพจของเราขาดอะไรกันบ้างนะคะ สวัสดีทักทาย กัลยาณมิตรที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาดูทันไลฟ์สดนะคะ วันนี้ครูยุ้ยจะมาแชร์เคล็ดลับ ขจัดความกลัวค่ะ ไหน ใครกลัวบ้างนะคะ มีใครเป็นบ้างที่ หลายๆครั้งนะคะ ที่เราเจอปัญหา เจอเรื่องราวมากมาย อยากจะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ อยากจะทำสิ่งดีๆ แต่มันก็มีเหตุการณ์ มีสิ่งที่มากระทบ จิตใจของเรานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไปต่อดีไหมนะคะ จะเริ่มต้นในธุรกิจอะไรหรือว่าสิ่งใหม่ๆทำไมต้องมีความกลัวตรงนี้เข้ามาในเหตุการณ์ที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงทุกๆครั้งเสมอไป วันนี้อยากจะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ แชร์ให้กับครูยุ้ยนะคะ เป็นการแชร์สร้างสะพานบุญนะคะ เสียงชัดเจนไหมนะคะ เป็นการแชร์สร้างสะพานบุญนะคะ ให้สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ วันนี้นะคะที่ครูยุ้ยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะว่า ครูยุ้ยเป็นหลักฐานให้กับคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนิดนึงนะคะ ขาตั้งกล้องเนี่ยมันเลื่อน นิดนึง โอเค ครูยุ้ยเป็นหลักฐานหนึ่งคนนะคะ ที่อยากจะมาเล่าความกลัวให้กับทุกคนได้ ฟังนะคะว่า มีเหตุการณ์ที่ชีวิตคนเรานะ คนทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ร่างกายมันจะสร้างกรอบ สร้างกำแพง กำแพงในใจของเราว่าเนี่ยพอเวลาจะทำสิ่งหนึ่ง แล้วมีเหตุการณ์ที่มากระทบ ทำให้เรารู้สึกเกิดความกลัวในใจของเราเอง บอกได้เลยนั่นคือบททดสอบ ถ้าเราก้าวกระโดดไปได้ คนทุกคนนะคะ มีความกลัวกันหมด คนทุกคนมีความกลัวกันหมด แต่ถ้าเราก้าวกระโดดตรงนั้นไปได้ และจะทำยังไงล่ะ และจะทำยังไงล่ะ ที่จะให้เราก้าวกระโดดจากความรู้สึกนั้นไปได้ ครูยุ้ยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะ ว่าสิ่งหนึ่ง ที่จะทำให้ผลได้ดีเยี่ยม สิ่งนี้นั่นคือความเชื่อค่ะ เราเชื่อว่าเป็นไปได้ เราเชื่อว่าเราทำได้ เราเชื่อว่าเราสำเร็จได้ เราเชื่อใจในตัวเราว่าเราทำได้ สิ่งนี้คือขจัดความกลัวที่ครูยุ้ยนำมาใช้ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพอเวลาเราเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ตรงเป้าหมายของเรา อย่างเช่นคุณตั้งเป้าหมายอะไร แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่เสถียร มันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันเกิดการพลิกผัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเกิดการพลิกผัน มันเกิดการพลิกผันทำให้ เรานะคะ เกิดความไม่มั่นใจ กับสิ่งที่เราทำ สิ่งเดียวนะคะ คุณจดไว้ได้เลยนะคะ ให้คุณนะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ แล้วเหตุการณ์นั้น มันไม่ได้ดีเสมอไป สมมติว่าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายว่าฉันจะเป็นคนใหม่สมมตินะ แล้วอยู่ๆมีเหตุการณ์พญามารมาทดสอบอารมณ์ แล้วคุณรู้สึกโมโห คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกอยากจะด่า อยากจะว่า อยากจะปะทุ ออกไป ฉะนั้นให้นึกถึงว่าเราจะเป็นคนใหม่ เราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ให้ความเชื่อตรงนั้น มันมานำพาขจัดความกลัว นี่คือสิ่งที่ครูยุ้ยเชื่อมั่นและนำพากับตัวเองว่าตัวเองทำได้ และให้ทุกคนนะคะ ไปหาที่พลังงาน เปิดรับคลื่นสิ่งดีๆใหม่ ไปเปิดมุมมองสิ่งใหม่ๆ อย่าอยู่แค่จุดเดิม คุณจะเห็นอะไรอีกมากมายว่าบนโลกใบนี้มีผู้คนที่รอเราการช่วยเหลือ ครูยกตัวอย่างนะคะว่า ในโลกออนไลน์นะคะ บางคนก็ยังไม่รู้ปุ่มแชร์ก็มีคน no low tech ก็มีนะคะ ฉะนั้นการตลาดหรือสิ่งใดๆก็ตาม ยังมีค่ะ ยังมีคนที่ยืนหยัด ทำไมไม่ไปทำตามแบบเขาบ้างล่ะ ตอนนี้เขาเทรนอันนี้กำลังดัง เทรนอันนี้กำลังดีเลย ทำไมคุณมาสอนด้านสิ่งที่แบบ basic basic มากๆ มาพูดแต่สิ่งในเรื่องแบบ basic มากๆ ซึ่งคุณเชื่อไหมคะว่าคลื่นจักรวาลร้อยทั้งร้อยนะคะ ถ้ายิ่งเราได้แชร์ส่งต่อคนอีกมากมายในจักรวาลแสนล้านคนที่ไม่รู้ก็มีค่ะ ไม่ใช่คิดว่าจะรู้ไปซะหมดทุกอย่าง คนในบนโลกนี้ไม่มีใครเก่งไปเสมอไปค่ะ จนกว่าจะเกิดการเรียนรู้แก้ไขปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ และความกลัวที่มาแทรกแซงพอคุณก้าวกระโดดมาได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่โคตรเก่งมากๆเลยค่ะว่าฉันสามารถทำสำเร็จได้ และคุณจะเริ่มเข้าใจชีวิตสัจธรรมมากขึ้นว่า อ๋อ ที่สวรรค์ส่งเหตุการณ์มาเนี่ย ฉันจะเป็นคนอารมณ์ดี แต่อยู่ๆทำไม มีเหตุการณ์ทำให้อารมณ์เสีย เขามาทดสอบว่า ทดสอบบทครั้งที่1อดทนเหตุการณ์กับครั้งนี้ได้ไหมถ้าต่อไปคุณรวยมหาศาลคุณมั่งคั่งเหลือเฟือคุณจะเจอเหตุการณ์ที่มาได้มากกว่านี้อีกไหมถ้าคุณรวยร้อยล้านคุณอาจจะมีปัญหาในด้านธุรกิจคุณจะควบคุมอารมณ์โมโหโกรธได้หรือเปล่า ตรงนั้นที่มันมา เจอเหตุการณ์ให้เราได้ขจัดความกลัวเหตุการณ์นั้นไปฉะนั้นความกลัวตรงนี้สิ่งเดียวคือความเชื่อมั่นต่อให้เรารวยร้อยล้านพันล้านสิ่งหนึ่ง คุณก็จะไม่กลัวใช่ไหม ว่าเงินมันจะหมดไปเพราะคุณเชื่อมั่นว่าฉันสามารถ สร้างเงินและสร้างแรงบันดาลใจสิ่งดีๆจากตัวฉันเองได้แม้ประสบการณ์ตรงนี้ จะไม่มีใครเหมือน แม้เหตุการณ์ตรงนี้ มันจะสามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้มากมายแต่ก็มีหลายคนคิดว่ามีคนรู้แล้วทำแล้วนะคะ ฉะนั้นย้อนกลับไปที่คุณพูดไปเมื่อสักครู่ว่า ในบนโลกออนไลน์ยังมีผู้คนมากมายอีกแสนล้านร้อยล้านคุณอย่าคิดเองว่าคนเขารู้ไปหมดซะทุกอย่าง คุณอย่าไปนึกเองว่าคนทุกคนจะเก่งหมดทุกอย่างเพราะยังมีคนหนึ่ง อีกไม่มากที่มายืนหยัดสอน แบบเบสิกแล้วคนลงเรียนเยอะมากครูยกตัวอย่างนะคะ ไปติดตามได้ครูเนตตี้นะคะให้เครดิตครูเนตตี้ ครูเนตตี้นะคะเป็นครูที่สอนไลฟ์สดแม้บ้านรกนะคะครูเนตตี้สอนแม้บ้านรกนะคะเขียนคอนเทนต์ว่า สอนไลฟ์สดแม้บ้านรกนะคะคอนเทนต์คือตรงใจมากเลยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นไลฟ์สดแต่บ้านไม่สวยยังติดนู่นยังติดนี่แต่อยากไลฟ์อยากจะพัฒนาตัวเองและครูเนตตี้ก็สอนการปุ่มแชร์ปุ่ม go live ตรงไหนบางคนก็ไม่รู้แต่ ในคนดูนะคะคนที่มาลงเรียนกับครูเนตตี้เป็นจำนวนเยอะมาก คุณเห็นไหมคะ ครูเนตตี้สอน basic มากเลยแต่ครูเนตตี้คือมาพูดเรื่องนั้นย้ำๆซ้ำๆและก็ออกไปทดลองเองนะครูเนตตี้ไปไลฟ์นอกสถานที่ว่าเป็นยังไงแสงชัดเจนได้ไหมคือเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการไลฟ์สดอีกหนึ่งท่านเลยค่ะที่ทดลองแล้วส่งต่ออันนี้ครูไปทดลองแสงอันนี้แล้วนะมันไม่ได้มันไม่โอเคนะคะแล้วนำมาส่งต่อตอนที่ลงมือทำตอนที่พูดตอนที่นั่งไลฟ์บอกได้เลยว่าไม่มีคนดู แต่ พอคนมาเลื่อนฟีดย้อนทีหลังมาเลื่อนดูแล้วคอนเทนต์มันโดนใจคนลงเรียนเยอะมากบอกได้เลยว่าคนลงเรียนเยอะมากฉะนั้นตอนที่เราไลฟ์สดนะคะคุณเนตตี้เขียนพาดว่าไลฟ์สดแม้แต่บ้านรกนะคะชื่อหน้าปกเพจ ซึ่งบางคนก็อยากจะทำแล้วพอเวลาไลฟ์ไม่มีคนดูครูนัตตี้ก็ให้กำลังใจอีกบอกว่า คุณไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าตอนที่คุณไลฟ์สด แล้วไม่มีคนดู คุณไม่กล้า เพราะอะไรตอนที่เราทำนอกสถานที่คุณพูดกับตัวเองไปเลยค่ะ นะคะ คุณพูดกับตัวเองไปเลย นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ครูนัตตี้เขาแชร์ แล้วเขาก็เกิดความมั่นใจ แล้วคนรู้สึกว่าคนเนี้ย น่าเป็นที่ปรึกษา ฉะนั้นนี่ยกตัวอย่างเพจของครูเนตตี้ให้ทุกคนได้ฟังดูนะคะว่า สิ่งบางสิ่งเราอย่าคิดว่าผู้คนรู้แล้ว ฉะนั้น เรานะคะมีความสามารถด้านไหนนำมาส่งต่อให้กับผู้คนมากมาย ฉะนั้นไลฟ์นี้นะคะครูยุ้ยก็มาพาทุกคนมาปลดล็อกนะคะ เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะที่จะมาส่งต่อว่าขจัดความกลัวด้วยการ เชื่อมั่นว่าเราทำได้นะคะ ก็ฝากข้อคิดเอาไว้ให้กับทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับไลฟ์นี้เนื้อเน้นๆนะคะ ลองนำไปปรับลองใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ